สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้มาเจอกับมินตาสาวลูกจิตจ้า
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สำลิดปู่กับหลานน้อยครับ
แม่น
มื้อนี้ตั้งแต่เช้านะครับผมตื่นเช้า
ทำความสะอาด
เกินว่าตื่นเช้าหนึ่งข้าว ใส่บาตรนะครับ
แต่บ่ได้ไปไสจักเทื่อบ่
<laughs> บ่ได้บ่บ่ได้ใส่ดอก บ่
อุ๊ย
บ่ทัน วันนี้กิน
บ่ได้ไปไสจักเทื่อ
อ่า
หึ
ฮะ
บ่ได้ไปไสจักเทื่อเนาะ
แม่นบ่ได้ไปไสจักเทื่อก็มีแต่ไปวัดโลดในวันที่มีโอกาสนะ
แม่น
กวาดเรือนกวาดลาน ดังเพิ่นเป็นคนดังแล้วเดะมินตาดังไฟไว้แล้ว
ดังไฟปิ้ง
ดังไฟมื้อนี้จะเฮ็ดเมนูอ่า
ส้ม ส้มปลา
ต้มปลา แล้วก็ส้มปลาส้มปลา
ส้มส้ม ส้มปลา
ปิ้งส้มปลาแล้วก็ อ่าทอดปลาดุกนะครับ
แม่นจักสิทอดหรือว่าสิปิ้งก็บ่รู้
ทอด ทอดหรือปิ้งนะครับ
ไฟก็ลุกแล้วเด้
เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งๆครับพี่น้อง อันนี้เป็น
แม่นฝนตกแรงๆเมื่อคืนน่ะ
<coughs> บรรยากาศบ้านของเฮาเนาะ <laughs> บ้านบ้านบ้านของพ่อใหญ่ พุ่น
ฝนตกแรง
ส่วนที่ไปไทยเอ่อไปไทยอ่าดูๆที่มีกลุ่มเน็ตคอกกบ บ่อป่าบ่อหยังอยู่อยู่อยู่แถวนั้นนะครับผม อ่ะ
กินกาแฟ
ลูกค้าคงจะมาแต่เช้ามื้อนี้มื้อคืนก็เด็กบ่ได้ถ่ายฮอดอันไลฟ์สดนะครับ ช่องของมีนตาลบ่เมื่อคืน
ช่องเจ้า
บ่บ่ได้ไลฟ์สดนะ ดื่มกาแฟกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าที่ ต้อนรับแขกเลยครับพี่น้อง
ต้อนรับแขก
<laughs> ที่ต้อนรับแขกมีน้ำชากาแฟขนมนมเนยอยู่แถวนี้นะครับสำหรับต้อนรับแขกต้อนรับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ซื้อมาสู่กันกินน้ำนะครับ เต็มเลยโต๊ะนี่ มีน้ำชากาแฟอย่างต่างๆนะครับคุณ <laughs>
ไป
อันนี้เป็นห้องทำงาน
เราจะไป
นะครับ นี่เป็นที่ทำงานไป
เบิ่ง
ไปเบิ่ง กินกาแฟกันนะ
ทานลุกแล้วบ่
ฮะเอามาเบิ่งด้วยแนวโอ้ทัน
ทาน
ไฟติดแล้ว นี่ครับกับแบบบ่ตัดต่อ ผ้าผ้าเบิ่งนะครับ บ่แม่นมุมกล้องก็คืออันนี้ไปแบบ อ่า เห็นบรรยากาศจริงๆเลยนะครับผมอ่ะเฮ็ดอาหารก็อยู่นี่นะครับนึ่งข้าวไว้เนี่ยนะครับ ตื่นเช้านึ่งข้าวเป่าไฟนะครับ ง่ายๆนะครับใช้ชีวิตง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอาหาร <laughs> อาหารมื้อนี้ก็มีอันปลาดุก เหยียบไว้เนาะ อันนี้เป็นอ่าปลาดุกจักโตบ่นี่ เฮ็ด สู่ลูกค้ากินนำมื้อวานเนี่ย แล้วก็มีส้มที่ซื้อมาจาก ตลาดปลาเหลือสามตอนตัวเมนเหลือสี่ตอน
สี่ตอนอยู่ไส
หนึ่งเอ้ยโอ้นี่
เจ้าตาฝาดติ
โอ้สองตอนสองตอนมันมันมันตอนยาวเนาะ สองตอนครับพี่น้องเป็นไอ้ปลาสบายส่วนส่วนของ
มื้อนี้ พ่อใหญ่ตาฝาดอยากกินหลายว่า
ตาฟาด
<laughs>
เขาอยากอยากแล้วเห็นเห็นแล้วอยาก แซ่บอยู่เด้มื้อนั้นเอ่อปิ้งแซ่บแซ่บนะครับ
แซ่บอยู่
ก็ มา ไฟติด นั่นจักหน่อยแล้วก็จะปิ้งเอาเอาเอาใบตองมาห่อบ่
แม่นเอาใบตองมาห่อ
ใบตองมาห่อแล้วก็ปิ้งนะครับ อ่ะมากินกาแฟกันก่อนครับ ได้ใบตองมาแล้ว
มาเอาใบตอง
ใบตองมาหมกปลาสวาย
แม่น
อืม
ส่ำนี้พอแล้วล่ะ ตัด
อืม
ห่อสองตอน
เอาสองตอนเอาสองตอน เอาข้างไฟไว้ก่อน แล้วค่อยมาดื่มกาแฟส่งกาแฟไปเรียบร้อย กาแฟแล้วก็อ่า
ขนมอีหยัง
ขนมปังสังขยาใบเตยมิ่นตาอยากขึ้นอยากนะครับ ไปห่างเมื่อคืนนี้ หยิบ <laughs>
สี่สิบห้าบาทพุ่นเด้เนาะ
สี่สิบห้าบาท
ข้อยอยากหัวแต่ซื้อผักบุ้งหั้นแหน่ข้อยก็ได้เนาะ
ผักบุ้งผักบุ้งสิบบาทได้สิบอันสิบต้นบ่
อืม บ่แม่นสิบต้นต้นละบาท
กันนั่นละสิบบาทได้สิบต้น <laughs> มันก็เลยถือต้นละบาท
มีซาวต้น
เศร้าต้นบ่
เออ
ผัก ผักบุ้งมีเศร้าต้น
อืม
มัดหนึ่งน่ะ เขาขายอันมัดละสิบบาท
อืม
โอ้ถึง
จะว่าเท่าใด
ต้นละห้าสิบตังค์สองต้นบาท
อืม
บาท
งึดหลาย
อันนี้จะใส่ใส่หอมนะครับ ใส่หอมใส่พริกสดเข้าไปเนี่ย ปิ้งปิ้งปลาเนี่ย
พริกอยู่ในบ่ได้เอาออกมา
เธอเอาพริกให้
อืม เอาออกมา
อืมเดี๋ยวจะเอาเอาเอาออกมาให้ อ่ะตั้งกล้องไว้ก่อน มึงมินตาเฮ็ดไอ้ ส้มปลา
บ่แม่นข้อยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมา
โอ้บ่มันไอ้ปิ้งส้มปลา
เพิ่นเฮ็ดมา
หมักพริกมีหลายแบบ
อันนี้ของ
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ของเพิ่นอันนี้ซื้อมาใส่
ของเพิ่น
ตำบักหุ่งเมื่อวานเนี่ยมีมะเขือเทศนำ วิธีทำอาหารแบบง่ายๆ อันนี้กาแฟของมินตา กาแฟอิหยังเอิ้นเอิ้นกาแฟหยังเนาะ กาแฟคลอโรฟิลล์บ่ เพิ่นจะกินคลอโรฟิลล์
ถ่านลุกแล้วเด้
อือฮะ
ปล่อยให้มันซ่าเดี๋ยวมันก็ตายปะ
อ่า โอ้ไฟเตะ เดี๋ยวยันไฟตาย มื้อนี้จะปิ้งสองห่อ ปิ้งสองห่อเลย อืม
นี่ก็บ่ใส่หลายดอกพอแล้วล่ะ
ให้พ่อเป็นหอมบ่
อืม
แต่ว่าหมักพริกนี่ก็คือคักเด้กินกับส้มถือกัน มันของถือกันเด้
อืม
เอาอันนี้หน่อไม้ส้มไม่จงติ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มบ่
อ่าบ่รู้แหละข้อยก็ได้เจ้าบ่ได้กินว่าซั่นน่ะวาน
เพิ่นเฮ็ดซุปหน่อยๆแสดงว่าเพิ่นมาต้มซุปอยู่นี่นะ โอ้ยสินั่นกินข้าวแล้วอย่าเฮาไปเติมแก๊สเลยแก๊ส มันบ่เบิดก็ต้องเติมมันย้านมันเบิดก่อน เฮ็ดกับข้าวเที่ยงบ่ได้ พันพันจังซี่นะครับพี่น้องพัน
เอ้าเหี่ย
โอ้เนี่ย <laughs> เอาเอ่อใบตองพันแล้วก็
เด้แล้วล่ะเด้
อ่าเรียบร้อย
มันก็มาใส่นี่เตานี่เนาะ
ใส่เตา ไฟไฟก็นี้คันมันจงไว้โดนเดี๋ยวมันจะตายก่อน
นั่นแหละมันสิตายปะเฮานี่น่ะ
คันไฟดับนี่เพิ่นเอิ้นไฟตายเด้อครับพี่น้อง ไฟตายว่าซั่นนะ คันบ้านเฮาโอ้ยไฟมอดแล้วหรือไฟดับแล้ว แต่มินตาว่าโอ้ยไฟตายแล้ว <laughs> บ่มันมันก็ได้อยู่แต่ว่าที่เจ้าเว้าตลอดคือไฟตาย
เอิ้นแบบใดก็ได้หมดข้อยน่ะ
ก็คือ
เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน
โอ้อาหารเช้าวันนี้แล้วก็ยังสิมีเหลือ เหลือปลาดุกครับพี่น้องนี่ปลาดุก
แม่นเลยปลาดุก
ปลาดุกเอ่อเอียบไว้ บ่รู้ว่าเอียบหรือบ่เอียบแต่ว่าใส่ไว้
เพิ่นเอียบแล้ว
เอียบแล้วว่ะ
อืม
อืม อ่ะ
เวลาเพิ่นสิกินนี่เอามาแล้วบ่มีไผกิน
อ๋อ
มันตัวน้อยโพดติ
ตัวน้อยแฮ่งแซ่บเด้ หมกใส่ผักอีตู่คักเลย
แม่น
มากินกาแฟ กาแฟกับขนม ขนมปังสังขยาป๊าดพี่น้อง เป็นตาแซ่บเด้
อืมน้ำเย็นมาแล้วกาแฟก็ได้เนาะรีบกินรีบกิน
อะ อ๋อมันเป็นไข่เฮ็ดไข่งามเนาะ กาแฟเพิ่นส่งกาแฟมาแล้วเพิ่นค่อยไปเอา ใบตองมาห่ออั่นปลา <laughs> อุ่นอยู่ก็บ่บ่ถึง โอ้สังขยา สังขยาใบเตย แยกย้ายกันทำงานให้เขานะครับผม เดี๋ยวมินตาดูแลทั้งกินกาแฟแล้ว ดูแลทั้งอาหารผมก็สิเข้าห้องให้เขา นะครับ อืม
ฝนตกแห้งแห้งอ่ะ
หอมหวานมากเลย
เมื่อคืนอ่ะ
หวานฟ้าหัวครับมือขึ้นนี่
อืม
ถ้าหากว่า อัน ฝนตกแห้งขึ้นมือขึ้นนี่ในช่วงที่มันติดต่อกันมาตั้งสิบมื้อน่ะ ท่วม
ท่วม
บ่เหลือ ที่มันตกที่มาที่หลายๆมื้อน่ะมันคือมันตกบ่แห้ง
ตกแยะแยะแยะตกเฮ็ดให้เฮารำคาญ
อะนะ แต่ว่า ตกบ่เซาตก ตกบ่เซาตกหน่อย แล้วเมื่อคืนนี่ฟาดลงมาโอ้ยอึ่งห้องอีกแล้วคือเก่า อืม การใช้ชีวิตนะครับผม การใช้ชีวิตของเฮาก็ประมาณนี้แหละเนาะ อยู่กันอยู่นำกันแบบนี้ล่ะ นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆฝากติดตามเด้อ นะครับผมฝากติดตามการใช้ชีวิต มินตา กับพ่อใหญ่นะครับผมที่อยู่เมืองไทยนะครับใน บ้านหลังนี้นะครับผม ซึ่งก็ ถือว่าโชคดีเด้ โชคดีที่ว่าเฮามีงานเฮ็ด เป็นของตัวเองอยู่ที่บ้านเป็นนายตัวเองเป็นลูกน้องตัวเองนะครับ อยากได้หลายเฮ็ดหลายอยากได้หน่อยก็นอนอยู่นะครับผม เอาสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมีเนาะ
แม่น
เจอกันคลิปต่อไป นะครับผมอ่ะสำหรับมื้อนี้ผมและมินตราก็คงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สบายดี